สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่องรอยยิ้มแห่งความสุขอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูแพนพามาดู บอนดำนะคะทุกคน น้องสวยมากเลยนะคะทุกคน อันนี้ใบใหม่นะคะ อันนี้คือ ถ้าเขาเริ่มออกใหม่นะคะ ก็จะเป็นสีเขียวๆแบบนี้นะคะทุกคน แต่ว่าถ้าน้องได้รับแดดพอเพียงก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ อันนี้ เป็นบอนดำนะคะ หรือว่าที่เรียกกันว่า Black Magic นะคะ อันนี้กำลังเริ่มดำแล้วค่ะ ดำเกือบทุกใบนะคะ ก็จะมีใบใหม่ที่น้องเกิดขึ้นใหม่เนาะ แล้วก็ เดี๋ยวสักพักก็ดำนะคะ แต่วันนี้นะทุกคนคือ น้องเขามีปัญหานะคะอ่ะให้ทุกคนสังเกตนะคะ ก็คือ อ่ะน้องจะอ่อนตัว เพราะว่าใบนี้นะคะเกิดนานแล้วเนาะ แล้วก็ถึงเวลา ที่เขาต้อง หลุดจาก ขั้วแล้วนะคะทุกคน <laughs> คือเริ่มแรกนี้น้องเขาจะเป็นแบบเป็นน้ำ น้ำแดงๆออกมานะคะ อ่า แล้ว เขาก็ไม่ตั้งนะคะทุกคน แล้วเขาก็จะเอนลง อันนี้คือ น้องจะ จะเหี่ยวเฉาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปเอากรรไกรมาตัดน้องออกนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่า น้องก็สามารถผลิตใบใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะทุกคน อันนี้คือเป็นใบที่ กำลังจะเหี่ยวเฉานะคะ เดี๋ยวเราก็ใช้กรรไกรตัดออกได้นะคะ เพราะว่าเรามี มีลูกเล็กๆเยอะเลยนะคะทุกคน อันนี้ก็คือ ลูกเขานะคะ เราก็สามารถ ตัด ไหลที่ยื่นออกมาตรงนี้ไปปักชำเป็นต้นใหม่ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ได้นะคะทุกคน อันนี้น้องมีรากแล้วนะคะ อันนี้น้องมีรากแล้ว อันนี้สามารถตัดปักชำได้เลยนะคะทุกคน วิธีขยายพันธุ์นะคะก็คือ อ่ะ สามารถตัดไปปักชำใส่ดินเหนียว แล้วก็ใส่น้ำได้เลย อ่า อันนี้สอบถามพี่เขามานะคะ แม่ค้าบอกว่าสามารถปลูกบนดินได้นะคะทุกคน Black Magic นะคะ ปลูกใส่กระถางแบบนี้แต่ว่าปลูกเป็นดินได้เลยนะคะ แล้วแต่ความชอบของบุคคลนะคะทุกคน ถ้าเราชอบน้ำเราก็ใส่ในอ่างนะคะ แต่ถ้าเราชอบดินก็สามารถใส่บนดินได้ค่ะ อ๋อ อันนี้มีปลาตัวเล็กๆด้วยนะ สงสัยน้องสะมายจะเป็นคนตักปลามาใส่นะคะเนี่ย <laughs> ต้นนี้นะคะเรารับเข้าบ้าน ได้ไม่นานนะคะทุกคน อันนี้ดูดูไปก็เหมือนหน้ากากฟาโรห์นะ แต่ว่าไม่ห่อนะคะ <laughs> สมมุติเอา อันนี้เป็น <laughs> สมมุติว่าเหมือนหน้ากากฟาโรห์นะคะทุกคน สวยนะ เนี่ยลายนี้เลยหน้ากากฟาโรห์แต่ว่าน้องไม่ห่อเนาะ ถ้าน้องห่อก็จะเหมือนหน้ากากฟาโรห์นะคะ สวยๆ โอ้ย Black Magic เป็นบอนดำนะคะ แล้วก็ชอบแดดนะคะ ถ้าได้แดดเพียงพอก็จะทำให้มีใบสีดำแบบนี้สวยแบบนี้เลยนะคะทุกคน โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะครูแพนพามาดู Black Magic นะคะ บอนดำนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ครูแพนด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู ต้นไม้อย่างอื่นอีกนะคะทุกคน โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอให้ทุกคนอยู่เย็นเป็นสุข ร่ำรวยเงินทอง มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ